น่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้อย่างที่เราได้บอกไปนะ เด็กแรกเกิดเนี่ยก็สามารถใช้รถเข็นรุ่นนี้ได้เลย ใช้ได้จนถึงรุ่น 36 เดือนเลยนะคะ เป็นรถเข็นขนาดพอดีพอดี น้ำหนักเบาๆ พับเก็บง่าย ขึ้นเครื่องได้ง่ายนะคะ แล้วก็มีความแข็งแรง ทนทาน ระบบล็อกล้อข้างหน้าด้วยนะ ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุนั่นเองอุ้ยอันนี้นี่คิดมาคิดเผื่อแล้วด้วยดีมากๆเลยค่ะ สำหรับรุ่น Glowy Flying Tiger Stroller นะคะ วู้ แม่นะคะ แต่ละท่านกันเลยค่ะวู้ ชอบกองเชียร์ตัวเล็กตัวน้อยหน้าเวทีมากเลยลูก กรี๊ดเลยกรี๊ดเลย อ่ะปรบมือหน่อยค่ะ น่ารักจังเลย เอาล่ะนะคะแล้วก็เฮนะ เดี๋ยวเราจะเฮนะ ติอ่ะทุกคนช่วยกันเฮ เอาใหม่เอาใหม่อ่ะอีกทีนึงนะ เรียบร้อยนะคะเก็บภาพ